สวัสดีครับมาพบกับรายการสั้นๆ EP 82 นะครับกระผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอาเรื่องราวสั้นๆมีมสั้นๆมุกเก่าๆสั้นๆในคลังรูปภาพผมครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react แบบสั้นๆนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ครับเจอทุกวันเสาร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างในคอนเทนต์นี้นะครับมันแน่นอนนะครับ วิธีอ่อยแบบเนียนๆวงเล็บมั้งเวลาขำให้ถือโอกาสพิมพ์เบอร์ไปเช่น 5555555เป็นเบอร์มาแล้วก็555ไงเนียนปะล่ะ สุดยอดไปเลยฮะ <laughs> เป็นการ tie-in แบบเนียนๆมากเลย จับไม่ทันจับไม่ได้เดี๋ยวบอกเลยว่าสุดยอดไปเลย แต่ถ้าเป็น ID Line ก็คล้ายๆกันนะฮะพิมพ์ ID ไปเลยก็ได้แล้วก็ inbox มาอะไรก็ว่าไป เป็นพาดหัวข่าวนะครับชาวบ้านเห็นคาตาหั่นเป็นชิ้นๆสยองฝรั่งโดนหั่นสื่อคาดฝีมือคนมืออาชีพแน่ๆเรื่องราวสุดสยองชวนเปรี้ยวปากเมื่อฝรั่งถูกหั่นจะกลางตลาดตำรวจเร่งตรวจสอบพร้อมพริกกับเกลือ แล้วก็มีบอกอ่านต่อหน้าสี่ ใช่ครับอ่านต่อได้ปะล่ะ เอาถ้ากูอยากเลย ขอน้ำจิ้มกระปงกะปิบ้างได้ป่ะ พริกกับเกลืออาจจะสากคอไปนิดนึง โอ้โหอยากกินเลยไปหากันกินดีกว่าฮะไป เวลาทะเลาะกันอย่าใช้อารมณ์นะอย่าประชดกันนะอย่าพูดจาแรงใส่กันนะอย่าหายไปนะอย่าให้คนอื่นปลอบนะอย่าทิ้งกันไปนะอย่าพูดว่าจะเลิกกันนะนี่แหละฮะเคล็ดลับของการดูแลความรักให้ยืนยาว แต่บอกตรงนะ สำหรับเวลาโมโหนะครับคนส่วนใหญ่ครับเลือกจากข้อล่างไปก่อน แล้วก็ค่อยเรียงไป เลือกจากแรงที่สุดก่อนไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมก็ไป ขอโทษได้ปะล่ะ <laughs> ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาหมอแล้วบอกกับหมอว่าซื้อยาไวก้า10 เม็ดครับหมอถามโหเอาไปทำอะไรเยอะจังครับชายหนุ่มตอบบอกพรุ่งนี้แฟนผมจะมานอนด้วยครับเช้าวันจันทร์ชายหนุ่มกลับมาหาอีกชายหนุ่มบอกว่าซื้อน้ำมันมวยหน่อยครับหมอบอกว่าแล้วปวดเอลซิท่าชายหนุ่มบอกปวดข้อมือครับแฟนผมติดธุระมาไม่ได้ พอเล่นกีฬาหนักใช่ไหมฮะ โอเคเข้าใจได้ <laughs> เป็นความเข้าใจได้แบบไม่ต้องเข้าใจอ่ะ รูปนี้ครับเป็นรูปจักรยานแล้วก็มัดถังแก๊สไว้นะครับแล้วมีข้อความเขียนไว้ข้างล่างว่าขายรถสภาพดีติดแก๊สเรียบร้อย ติดเรียบร้อยผูกไว้ด้วย มีเส้นบางๆนะติดแก๊สหรือว่าส่งแก๊ส แต่ก็ดีนะก็ใช้งานได้อยู่นะฮะเนี่ย แล้วแต่จะคิดละกัน นี่แหละครับที่มาของคำว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะครับที่ป้ายเขียนห้ามโทรศัพท์ห้ามดื่มสุราหรือว่าแก้วไวน์นะครับห้ามดื่มเขาเรียกว่าห้ามกินอาหารบนนี้นะครับแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับทำอย่างเลย ให้ตายสิโรบิน ตามนั้นเลยละกันเอาเต็มที่นะครับ เป็นรูปผู้ชายติดคุกนะครับแล้วก็มีข้อความเขียนไว้ว่าถึงผมจะชั่วผมก็ชั่วไม่ทันคนอื่นหรอกเพราะผมชั่วช้า ก็จริงเขานะครับ เอาเร็วๆหน่อยดิ รอดูอยู่อันนั้นแหละ อย่างชอบเลยว่ะ โดยรูปนี้ครับเป็นรูปที่เขียนบนกระดานดำหรือเขาเรียกว่ากระดานสีเขียวที่เราเรียกกันนะครับโดยมีข้อความเขียนไว้ว่านะครับมารยาทการสอบครับ 1. ห้ามไอหรือกระแอมเป็นเสียงกอขอคอและงอ 2. ครับทำข้อสอบไม่ได้ห้ามด่าครูในใจ 3. ห้ามใช้ความรู้รอบตัวด้วยสายตาอันนั้นมันรอบโต๊ะครับ 4. ห้ามสร้างมลภาวะหรือเป็นพิษทางเสียงอ๋อมลพิษทางเสียงและกลิ่น <laughs> และข้อเขียนนะครับนึกแล้วว่าคุณต้องอ่านนะครับผม อาจารย์แม่งสุดไปเลยว่ะ อัจฉริยะปะเนี่ยต้องอ่านอยู่แล้ว คือเหมือนอยู่แบบห้องน้ำอ่ะ มันการเขียนห้องน้ำแต่ชอบนะครับเป็นการบอกเลยว่าอันเนี้ยทำได้ไม่ได้ สู้ๆฮะนักเรียน <laughs> เป็นกำลังใจให้เมื่อคุณจอดรถขวางใครสักคนหนึ่งแล้วเขาระบายออกมาเป็นข้อความที่เขียนไว้นะครับฟาดเอ้ยเพราะมึงกูไม่ได้ทีหลังไม่ต้องมาจอดนี่ฮะ ได้ความสะใจด้วยฮะ นี่ขอโทษนะไปอยู่ช่างสีปะเนี่ย ชัดเจนฮะฉะนั้นครับจำไว้เวลาจอดขวางใครหรืออะไรยังไงเบรกมือไม่ต้องดึง ใส่เอ็นไว้งั้นคุณจะต้องเปลี่ยนสีรถได้นะฮะ ตามนั้นละกันเป็นข้อความที่ส่งไปเมื่อ 17 กันยายน 2523 เวลา 23.43 นะครับพี่รักส้มรักมากๆนะไม่รักใครอีกเลยนะสัญญาจะรักแค่ส้มคนเดียวแล้วก็ส่งหัวใจไปวันที่ 18 นะครับแล้วก็พิมพ์มาวันที่ 25 กยนะครับว่าจะแล้วพิมพ์ต่อไปนะครับ <laughs> มีไต โอ้โหข้ามวันเลยเหรอ งงอ่ะเป็นการสารภาพรักที่ hardcore มากฮะ ตอนแรกเข้าใจได้เอ้ยดูแบบดูหลงรักมากนู่นนี่นั่นแต่พอเขาตอบมาปุ๊บมีการตอบกลับ สู้ๆนะฮะ เมื่อคุณจะไปทำงานสายและจะบอกเจ้านายแต่กลัวเจ้านายไม่เชื่อก็เลยเอาข้างบนมาด้วยฮะ ก็มันสายจริงเจ้านาย หิมะตกหนัก ถ้ามากกว่านี้ผมคงมาพร้อมก้อนหิมะทั้งหมดแล้ว ใจคอพี่จะไม่เอาออกเลยเหรอ หลังคาดับสองอย่างเงี้ยเหรอ เจ๋งครับนายทหารที่ประจำการอยู่ในฮ่องกงรู้สึกหงุดหงิดและเสียหน้าอย่างมากที่คู่หมั้นสาวชาวอเมริกันของเขาครับส่งจดหมายมาขอยกเลิกการหมั้นและขอรูปถ่ายของหล่อนคืนเขาจึงไปหาสาวๆและขอถ่ายรูปสาวๆที่เพื่อนๆไม่ต้องการมาได้ปึกใหญ่รวมรูปใส่ซองแล้วส่งไปให้อดีตคู่หมั้นพร้อมด้วยโน้ตสั้นๆว่าผมเสียใจที่ต้องบอกว่าผมจำไม่ได้ว่ารูปไหนเป็นรูปคุณช่วยเลือกเอารูปเองและส่งรูปที่เหลือกลับคืนมาด้วย สุดว่ะ ไง move on ไวมาก เมื่อเช้านี้มีชายหนุ่มอายุ 80 รูปหล่อหน้าตาขี้เหร่มีนามว่าเมคาแต่ไม่ทราบชื่อขี่ม้าขาวตัวดำปิดปีเข้าป่ารกทึกที่โปร่งแจ้งเขาเดินทางต่อไปข้างหลังวิ่งลุยโคลนจนฝุ่นตลบฟุ้งและเขาเจอนกหนึ่งตัวเกาะอยู่บนต้นไม้สองต้นเขาหยิบมีดออกมายิงไปปั้งปั้งแค่นัดเดียวโดนกระดูกแต่ทะลุผิวหนังนกตัวนั้นอาที่และได้บินหนีไปไม่เข้าใจโปรดอ่านอีกครั้ง อีกครั้ง อ๋อไม่ใช่ ไม่เข้าใจก็อ่านใหม่อีกรอบ เฮ้ยมันได้เหรอ ไอ้อันเนี้ยมันได้เหรอ สองหนุ่มเที่ยวยามราตรีจนเกือบสว่างตูเห็นเพื่อนเมามากจึงขับรถเพื่อนมาส่งเหวงตื่นขึ้นมาก็โวยวายเฮ้ยไหนบอกจะพาข้ามาส่งบ้านเปงพามาโคราชทำไมวะตูเลยบอกโคราชที่ไหนล่ะเนี่ยบ้านมึงเหวงบอกโคราชชัดๆนั่นไงรูปปั้นย่าโมยืนถือดาบอยู่นั่นตู่มองแล้วถอนหายใจก่อนตอบไปว่านั่นน่ะไม่ใช่ย่าโมแต่เองต่างหากมีดรออยู่นะ เหวงเอ้ยมึง <laughs> โหวงเหวงเลยมึง <laughs> ตามชื่อเลยฮะ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับ มีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนทุกรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ